สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต รายการที่เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันแบบมีเหตุมีผล ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่เราจะพาทุกท่านไปดูเบื้องหลังของแท็กติก และตัวผู้เล่นกันแบบเจาะลึก เพราะแฟนหงส์อย่างพวกเรานั้นไม่ได้ดูบอลแค่ด้วยใจ แต่ดูด้วยประสบการณ์และความเข้าใจในเกม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งตอนพิเศษนะครับ เพราะมีข่าวที่ต้องบอกว่าสำคัญมากสำหรับแฟนบอลหงส์แดง โดยเฉพาะคนที่กำลังจะเดินทางไปแอนฟิลด์เมื่อวานนี้เองครับ มีรายงานจากลิเวอร์พูลเอโครวมถึงสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษ หรือ Met Office ที่แจ้งว่า พายุลูกใหม่ ชื่อว่าฟลอริสกำลังจะพัดเข้าภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ ซึ่งก็รวมถึงเมืองลิเวอร์พูลแน่นอนครับ โดยพายุลูกนี้เขาคาดว่าจะเริ่มตั้งแต่เช้าวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม ไปจนถึงเช้าวันอังคารเลยครับ ความแรงของลมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40-50 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 65-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และในบางพื้นที่ยังตามแนวชายฝั่ง หรือพื้นที่ที่สูงๆ อาจแรงถึง 85 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือราวๆ 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เรียกได้ว่าพอเจอลมระดับนี้เข้าไป เดินในเมืองก็ต้องจับหมวกให้ดีครับ ทีนี้พายุมาแบบนี้มันไปชนกับวันสำคัญพอดีเลยครับ เพราะในวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม ลิเวอร์พูลของเราจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับทีมจากลาลิก้าอย่างแอตเลติกคลับบิลเบา ความพิเศษคือ เกมนี้เป็นเกมแบบ back to back หรือว่าเตะ 2 นัดติดกันในวันเดียวเลย นัดแรกเริ่มตอน 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่น นัดที่ 2 ต่อเนื่องเลยตอน 2 ทุ่มตรง และที่สำคัญ ตั๋วขายหมดเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าจะมีแฟนบอลหลายหมื่นคนไปอยู่ที่แอนฟิลด์ในช่วงเวลาที่พายุลูกใหญ่กำลังเข้า ทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ ออกคำเตือนผ่านทางเว็บไซต์ และช่องทางโซเชียลต่างๆ โดยแนะนำให้แฟนบอลตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทาง วางแผนการเดินทางล่วงหน้า เผื่อเวลาเอาไว้มากกว่าปกติ และหากรู้สึกไม่ปลอดภัย สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตั๋ว หรือความช่วยเหลือจากสโมสรได้เลยครับ ผมคิดว่าสโมสรทำได้ดีมากนะครับกับการเตรียมพร้อมรับมือแบบนี้ เพราะความปลอดภัยของแฟนบอลควรมาก่อนเสมอ แม้พายุจะมา แต่ในสนามนี่คือโอกาสที่เราจะได้เห็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลแบบตัวเป็นๆที่แอนฟิลด์เป็นครั้งแรกเลยครับ ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเซ็นผู้เล่นใหม่เข้ามาถึง 7 คน ในนั้นมีชื่อที่น่าจับตามองอย่างฟลอเรียน เวิร์ตซ์ มิดฟิลด์พรสวรรค์จากเยอรมนี ที่หลายคนยกให้เป็นทายาทของโทนี่ โครส และฮูโก เอกิติเก้กองหน้าวัยรุ่งจากฝรั่งเศส ที่มีทั้งสปีด ทั้งพลัง และเทคนิคครบเครื่อง บอกเลยครับว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมอุ่นเครื่องธรรมดา แต่เป็นเกมที่แฟนหงส์หลายคนรอคอยได้เห็นอนาคตของทีม หลังจบเกมกับแอตเลติกคลับทีมของอาร์เน่สล็อตก็จะเตรียมเข้าสู่เกมแรกที่มีเดิมพันเลยครับ วันที่ 10 สิงหาคมนี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับคริสตัลพาเลสในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่สนามเวมบลีย์และจากนั้นก็จะกลับมาเล่นเกมเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกพบกับบอร์นมัธในวันที่ 17 สิงหาคม นั่นหมายความว่าเดือนนี้คือเดือนที่สำคัญมากของลิเวอร์พูลครับ ทั้งการเตรียมทีมและการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่เต็ม ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ครับ พายุอาจพัดแรง ลมอาจโหมหนัก แต่หัวใจแฟนลิเวอร์พูลไม่เคยหวั่นครับสำหรับใครที่มีตั๋วไปชมเกมวันจันทร์นี้ อย่าลืมติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ดูบอลให้สนุก และดูแลตัวเองให้ปลอดภัยด้วยนะครับ ต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องที่กำลังเป็นกระแสแรงในถิ่นแอนฟิลด์นั่นก็คือ ดาร์วิน นูนเยสกำลังจะย้ายทีมจริงหรือไม่ และถ้าใช่ เขาจะย้ายไปไหน ซาอุจริงไหม ผมจะเล่าให้ฟังทุกมุม แบบที่แฟนหงส์ต้องไม่พลาดแน่นอนครับ จากรายงานล่าสุดของเว็บไซต์ This is Anfield เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการ จากสโมสรอัลฮิลาลของซาอุดิอาระเบีย เพื่อขอซื้อตัวดาร์วิน นูนเยส แนวรุกหมายเลข 9 ของเราไปเสริมทีม โดยตอนนี้ทั้งสโมสรต้นสังกัด และตัวแทนนักเตะกำลังเจรจากันอยู่ครับ ฟังไม่ผิดครับ เจรจากันอยู่ ไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้ คำถามที่ผมเชื่อว่าแฟนหงส์หลายท่านอยากรู้ก็คือ เฮ้ย แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงจะขายนักเตะที่ลงทุนไปเกือบ 85 ล้านปอนด์คำตอบก็คือ ผลงานของนูนเยสในฤดูกาลที่ผ่านมา ถือว่ายังไม่สม่ำเสมอครับ มีจังหวะที่ยิงได้ ยิงสวย ยิงหนัก แต่ก็มีช่วงที่หายไปจากเกม หรือเล่นไม่เข้ากับระบบของโค้ชคนใหม่ อย่างอาร์เน่สล็อต และจากสิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลมองว่าถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสม ก็ยินดีที่จะปล่อยเพื่อให้มีงบไปเสริมในตำแหน่งอื่น โดยเฉพาะกองหน้าที่เข้าแผนของสล็อตมากกว่า ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ สโมสรอัลฮิลาลทีมเดียวกับที่มีเนย์มาร์อยู่ด้วย คือหนึ่งในทีมที่เอาจริงมากๆกับดีลนี้ มีรายงานว่าโค้ชของอัลฮิลาลอย่างซิโมเน่อินซากีนี่แหละ เป็นคนแจ้งบอร์ดให้เดินหน้าทาบทามดาร์วินเลย และถ้าเราย้อนกลับไปดูดีลก่อนหน้า ช่วงเดือนมกราคม อัลนัสเรอเคยเสนอเงินถึง 62 ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลปฏิเสธ เพราะไม่อยากเสียกลางซีซั่น แต่รอบนี้ต่างออกไปครับ เพราะทีมเริ่มเปิดรับ และนักเตะก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร ช่วงต้นซัมเมอร์ มีข่าวว่านาโปลีสนใจดึงนูนเยสไปร่วมทีม แต่พอเจรจาค่าตัวไม่ลงตัว ก็เปลี่ยนเป้าหมายไปเซ็นลอเรนโซ ลุกกาแทน พูดง่ายๆ คือ ตอนนี้เหลือแค่ฝั่งซาอุเท่านั้นที่ยังสู้ราคาและยังอยากได้จริงจัง แล้วขายจริงไหม แล้วได้เงินเท่าไหร่ คำตอบที่ค่อนข้างชัดในตอนนี้ก็คือ ถ้าข้อเสนอของอัลฮิลาลอยู่ในกรอบประมาณ 59-60 ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจะพิจารณาอย่างจริงจังทันที เพราะถือเป็นราคาที่ใกล้เคียงกับต้นทุน และยังช่วยเพิ่มงบประมาณสำหรับซื้อกองหน้าใหม่เข้ามาแทน หลายแหล่งข่าวอย่าง The Liverpool Offside หรือ Rousing the Kop ระบุว่าดีลนี้มีโอกาสจบเร็ว ถ้าตัวนักเตะเองตัดสินใจรับค่าเหนื่อยมหาศาลจากฝั่งซาอุ ซึ่งบางแหล่งบอกว่าอาจสูงถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แล้วถ้าปล่อยไป ใครจะมาแทน อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะทันทีที่มีข่าวจะปล่อยนูนเยสออกไป สื่อก็เริ่มโยงลิเวอร์พูลกับนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์ อิสักของนิวคาสเซิลทันที บางข่าวบอกว่าเรายื่นข้อเสนอไปแล้วรอบหนึ่ง แต่โดนปฏิเสธ แต่ถ้าได้เงินจากดีลนูนเยส เชื่อว่าเราจะกลับไปยื่นรอบใหม่แน่นอนครับ สรุป ดาร์วิน นูนเยสกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญในอาชีพ และลิเวอร์พูลเองก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน การตัดสินใจปล่อยนักเตะค่าตัวระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าไม่ได้เป็นตัวหลักในแผนของโค้ชใหม่ และมีข้อเสนอที่ดีเข้ามา การย้ายทีมก็อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากให้แฟนหงส์จับตาดูดีลนี้อย่างใกล้ชิด เพราะดีลนี้อาจเป็นดีลระดับเปลี่ยนยุค เปลี่ยนโฉมแนวรุกของลิเวอร์พูลเลยก็ได้ และข่าวสุดท้ายของวันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับไทเลอร์ มอร์ตัน ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรลียองในฝรั่งเศสครับ ล่าสุดลิเวอร์พูลกับลียองบรรลุข้อตกลงค่าตัวของมอร์ตันกันที่ราวๆ 15 ล้านปอนด์แล้ว และตอนนี้เขากำลังเดินทางไปตรวจร่างกายหรือ medical เพื่อให้ดีลนี้เสร็จสมบูรณ์ครับ ก็ต้องบอกว่าตัวมอร์ตันเองอยากลงเล่นอย่างต่อเนื่องมากกว่านี้ เพราะในฤดูกาลก่อน เขาได้ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไม่มากเท่าที่ควร ภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตเขาได้โอกาสลงเล่นแค่ 5 นัดเท่านั้น แถมยังเจ็บไหล่หนักจนต้องผ่าตัดด้วยทำให้โอกาสยิ่งน้อยลงไปอีก หลายสโมสรในยุโรปสนใจในตัวเขา ทั้งอาแจ็กซ์ เวสต์แฮม และบรากา แต่สุดท้ายเขาเลือกลียองเป็นจุดหมายใหม่ เพราะที่นั่นเขามองเห็นโอกาสที่จะได้เล่น และพัฒนาฝีเท้าของตัวเองต่อไป สำหรับค่าตัว 15 ล้านปอนด์ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมในสถานการณ์นี้ เพราะตอนแรกลิเวอร์พูลตั้งราคาไว้ประมาณ 20 ล้านปอนด์ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บและการได้ลงสนามมาก ก็ทำให้มูลค่าลดลงไปบ้าง ข้อน่าสนใจคือลิเวอร์พูลได้ใส่เงื่อนไข 20% Sell on Clause ด้วย นั่นหมายความว่าหากลียองขายมอร์ตันต่อไปในอนาคตลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่งจากดีลนั้นด้วย ทีนี้สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนี่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของแนวทางที่ทีมบริหารสโมสรเลือกเดิน คือการปล่อยนักเตะที่ยังไม่ได้ลงเล่นสม่ำเสมอออกไป เพื่อให้เขาได้โอกาสพัฒนา และนำเงินทุนไปเสริมทีมในตำแหน่งที่ต้องการจริง ๆ เช่นกองหน้าหรือแบ็กที่เหมาะกับแผนของโค้ชใหม่ สุดท้ายนี้เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่ามอร์ตันจะไปได้ไกลแค่ไหนที่ลียอง และลิเวอร์พูลจะได้ใช้เงินที่ได้จากดีลนี้ทำอะไรในช่วงตลาดร้อนนี้ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone. ต่อไป